สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งตำลาวนะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วยายไพเข้า 58 เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นพร้อมนะคะพี่น้องคะ มาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลย อันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านแอดหนูนาว่าซั่นพี่น้องคะ แอดหนูนาก็เข้าดีเด้พี่น้อง แต่ว่างวดที่แล้วแอดหนูนาหลุด มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า 90 96 00 06 ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะ เหมือนยายไพฝันคลับคล้ายคลับคลาเลข 06 เด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางจับคู่ว่าซั่น 9009 ตัวเดียวพะนะพี่น้องคะ เอาพิจารณาได้เนาะ ไผมักแนวทางของแอดหมูนานะคะพี่น้องคะ เด่น 9 ว่าซั่น งวดที่แล้วหลุดเนาะ งวดนี้เด่น 9 ฟาด 9009 ตัวเดียวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดกอยใจว่าซั่น เลขเด่น 4 โตเพิ่นงวดที่แล้วมานะคะ งวดนี้มาตามต่อจ้า 2963 ว่าซั่นพี่น้องคะ สำหรับแนวทางขนมลาววันที่ 29 แอดกอยใจเนาะ ต่อไปเลยค่ะ มาเบิ่งสูตร 5 โตเพิ่นนะคะพี่น้อง งวดที่แล้วมา 96 นะคะพี่น้องคะ งวดนี้มาตาม 33856 นะคะพี่น้อง เพิ่นเอาไปวิ่นลองเบิ่ง 3856 เนาะค่ะ เอาไปวิ่นลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เข้าดีอีหลีเด้อพี่น้อง มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 97 98 07 08 ว่าซั่นพี่น้องคะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องคะ วิ่ง 2 กับ 3 เนาะค่ะ แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นเลยนะคะ สำหรับแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ มันมี 2 โต 3 โตนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของสูตรนี้นะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วหลุดนะคะ งวดนี้มาตามต่อจ้า 20 25 21 30 35 และ 31 นะคะพี่น้อง กะทยอยลงให้ตะเวนเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าคันแนวทางอาจารย์ท่านใดมาตะเวน ยายไพกะสิลงให้ตะเวนเนาะ เหมือนมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนสุราษฎร์ว่าซั่น ขนมลาวว่าซั่น งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่ามี 03 00 06 63 60 30 นะคะ สำหรับแนวทางขนมลาวคนสุราษฎร์วันนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดกมล แจ่มใสนะคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ล่างเด่น71แขนๆเนาะ70 80 81เป็นตัวรองเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้3ตัว499 409 599 509 490 450 990นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดบุรินนะคะแนวทางน่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะค่ะเพิ่นมี64 65 66 67เด่น6ต่อไปเลยค่ะมาเบิ่งชุด3ตัวชุดประหยัดงบเพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่า647นะคะ47 67และ46เพิ่นน่าจะมัก4เนาะพี่น้องเน้น4นะคะ แอดบุรินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดประชาเด้อแอดประชาบอกว่าเม็ดเดียวขนมลาวมื้อนี้29แขนๆ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้ว่าซั่นเน้น81 18ตัวเดียวงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า68เนาะ68มาคู่โตดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์ว่าซั่น180 186 106และ806 1806เนาะค่ะ แคปหน้าจอ2ตัวเพิ่นเอามาจับมัดโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้47 48 57และ58เพิ่นบ่มีซื้อเนาะพี่น้องเพิ่นให้มาแบบนี้เฮ็ดยายไผเฮ็ดอิหยังบ่ถึกอกถึกใจก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิดเนาะแอดวิดก็เข้าดีเด้พี่น้องนะคะงวดที่แล้วให้68 69มา69งวดนี้81 82นะคะเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนนะคะแอดการ์ตูนบ่ค่อยเห็นพักหลังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเดินดีขนมลาว567ว่าซั่นงวดที่แล้ว890มา เก้าแสดงว่าแนว8ก็มาได้พี่น้องเนาะเพิ่นลืมบ่ค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขเด้ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มานะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่น8กับ9เน้น81กับ92พะนะพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง งวดที่แล้วเข้า85นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่ามี52 69 62เนาะค่ะกันหา6กับ92เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าแอดไพนะคะแอดไพมาสูตรนี้นะคะแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า98 99 90 08 09 00 18 19และ10ไปคนละทีบเลยกับยายไพแอดไพค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของไอ้ยายไพนะคะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วเนาะค่ะเด่นลูดเกือบแตก3เนาะพี่น้องเนาะเกือบแตก3ค่ะเข้า58เนาะพี่น้องเนาะชอบ5ว่าซั่นยายไพว่าเนาะงวดที่แล้วมาเบิ่งงวดนี้ค่ะเด่น4กับ0ว่าซั่นพี่น้องค่ะ40 48 42 44ชุดวินอยู่ที่4082ยายไพมัก4นะคะพี่น้อง มีสูตรเดียวค่ะ งวดนี้มีสูตรเดียวเนาะ ชอบ 4 งวดนี้มี 4 บ่เนาะพี่น้อง มัก 4 สิมาบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เข้าตัวเจาะเด้อ เฮงๆ รวยๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แคปหน้าจอของผู้ใดมักแนวทางยายไพก็แคปหน้าจอนะคะพี่น้องเนาะ ยายไพให้กะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เนาะค่ะเนาะ ขอให้แตก บ่มีสามตัวเนาะค่ะ สูตรสามตัว งวดนี้สูตรตายนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชขนมลาว 347 37 และ 74 นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดซินโคราชชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้อง อันงานก็ยาก แนวทางก็ต้องลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่ากี่ขนมลาวขนมไทยบ่ขาดเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วยายไพฝากกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง พอได้ค่าเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ให้ในยายไพได้ค่าเน็ต ฝากกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อค่ะพี่น้องขาเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยขนมลาว งวดที่แล้วเพิ่นฟาด 58 ตัวเดียวเนาะค่ะ งวดนี้ 62 ว่าซั่น สูตรนี้เข้าอีหลีเด้อพี่น้องขาเนาะ เข้าอีหลีนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็แนวทางของเพิ่นนะคะ 39 36 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นถามยายไพมา ยายไพแอดนนท์ไปไสแล้วว่าซั่น แอดนนท์ก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ แอดนนท์เราบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อพี่น้อง มี 57 50 53 67 60 63 ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดนนท์เนาะค่ะ ต่อไปอันนี้คือกันนะคะพี่น้องคะ ขนมลาวสูตรใหม่เด้อว่าซั่นพี่น้อง 97 98 ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เด่น 9 พะนะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ สูตรนี้เข้าดีอีหลี มี 24 25 และ 26 เนาะค่ะพี่น้อง จวดจาดได้เด้อเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะ 60 62 60 22 เนาะค่ะ สามตัว 062 022 606 62 22 60 เนาะค่ะ คันแม่นฝันคลับคล้ายคลับคลาก็สิเป็น 60 ละพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ แอดหมูนาสามตัว 670 690 ว่าซั่น เน้นๆ เด้อว่าซั่น 780 มี 60 70 90 และ 80 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะ แอดไต้ฟ้าบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่น มื้อที่แล้วเด่น 8 มื้อนี้เด่นนะคะ เพิ่นให้มา เพิ่นบ่มีตัวเด่นนะ เพิ่นบอกว่า 63 64 65 67 นะคะ เพิ่นบอกว่า 38 เนาะ งวดนี้ก็สิมี 38 56 เนาะค่ะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ เพราะว่าอันตัวสุดท้ายบ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ มื้อแลงเอามาลงให้ใหม่อีกก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางแอดเต๋าเนาะ แอดเต๋าบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 6378 ว่าซั่น เด่น 8 83 86 87 เม็ดเดียว 87 ชุดวินอยู่ที่ 37 36 67 สำหรับขนมลาวแอดเต๋าเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า